เขารู้ได้ไงว่าเราไปทำอะไรนะแม่เขารู้ได้ไงว่าเราไปทำอะไร
สวัสดีค่ะพบกับนาเอย Channel นี่เราไม่ได้อยู่ทะเลนะคะ เราอยู่หมู่บ้านสุพรรณไลนะคะทุกคน
ไปเที่ยว
อันนี้เราก็ my friend เราเองนะคะ
ชื่อปอนตันนะคะ
ชื่อ ปอนแฟนสวยโสดค่ะโอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการที่เราจะไป ไปไม่ได้ไปทะเลแต่ไปล่องแพนะคะนี่นะคะก็คือสมาชิกนะคะที่ไปด้วยกันนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องโชกี้ค่ะ
รถโยกแล้วค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแต้วค่ะ
ชื่อแต้วชื่ออะไรคะ
ในวงการน้องแต้ว
เสียนเตย
ชื่อของกันดีเนาะ
อ่าอันนี้นะคะเราก็กำลังจะไปล่องแพนะคะ ตาดข่านะคะอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะคะทุกคนน้ำมันสามสิบแปดบาทอยู่
เต็มถังว่ะ
โอ้ยสามร้อยพอ
โอ้
รีวิวข้าวเกรียบใบแดง
ขนมสาหร่ายนะคะ เพราะเราเป็นชาวญี่ปุ่น
เป็นนางเงือกเอ้า อันนี้อะละลายในปากเลยค่ะทุกคน มีใครจะรับไปรีวิวไหมคะ รีวิวน้ำปลาค่ะ
นี่ก็จะลงไปซื้อของ
เอาฟอนนะ
ในขณะนี้เขาก็แวะซื้อ
ได้ซื้อซื้ออย่างมาแน่
ได้แต่เครื่องดื่ม
ตอนนี้คุณเขากำลังยุ่งยากกับถุงน้ำแข็งนะคะ ไปทำอะไรคะเมื่อกี้
อ่า คือถังน้ำแข็งมันน้อย แล้วทีนี้ถุงน้ำแข็งมันใหญ่
ทำไมคุณไม่ยกถังเขาขึ้นมาเลยคะ
ก็คิดแบบนั้นกำลังคิดอยู่ว่า
ถังน้ำแข็งมันเล็กสิถังน้ำแข็งมันน้อยเราต้องใส่แมสเพื่อป้องกันโรคโควิดด้วยนะคะ
โควิดที่ได้เลยอาณาจักร
เออก็ถึงแบนเอาโรคอะไรเลย
สตรองไม่ไหวค่ะ
ทุกคน แต่ตอนนี้เรามาช้าแค่เราหลุด คุณเขาสู้แดดมาก
ก็ผิวก็ยังดีอยู่นะคะทุกคน
ผมคุณเขาก็สวยนะคะทุกคน
อ๋ออันนี้เราตั้งใจไม่สระหัวมา
กระโดดน้ำ
ใช้เบียร์นะ เซนเซอร์ เซนเซอร์เอง
น้ำเก๊กฮวย
อากาศเป็นไงครับ
บรรยากาศแบบร้อนแบบเปื่อย แบบเปื่อย
มันจะเป็นเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อารมณ์เฮลิคอปเตอร์
ฟ้าลมไหม
ก็มันคืออันละลอยอันนี้ไง
คิดเรื่องออมเลยนะวะ
ฟ้านม เป็นผู้บ่าววะ
เฮ้ย นี่ไงผู้บ่าว
เอาอะไรวะ
เยอะมากเลย หิวร้อนท้อง
ลาบ
ตำหมูเอาลาบกันค่ะลาบหมู
เอาก้อยไปเลยดิบปะ
ก้อยดิบ
เอาก้อยกันลาบ
ก้อยบ่ใส่เลือดเลยครับ กับข้าวก็มาส่งแล้วนะครับ อย่าง <laughs> สั่งอย่างมาในก่อน
มีไก่ย่างลูกชิ้นทอดส้มตำ ไข่ปิ้งด้วยนะคะ อันนี้ส้มตำค่ะ ชิชูชิชู ต้องออกเสียงให้ถูก ไข่ปิ้งไข่ทรงเครื่อง อันนี้ลูกชิ้นทอดลูกชิ้นทอด อันนี้ข้าวผัดนะคะ อันนี้น่าจะไก่ย่าง
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว ก็จะมีข้าวผัด นะคะตำบักหุ่งตำธรรมดาตำปูปลาร้าแล้วก็ตำป่าแล้วก็ไก่ย่างแล้วก็ลูกชิ้นทอดนะคะแล้วก็ บ้านเจ้าเอิญหยางบ้านคอยเอิญไข่
เปิดช่าเหรอวะ
อาตาเปิดไม่มีแรงเลยอาตาเปิดอาตาเปิด
เอาทำเปิดไก่เด้
เดี๋ยวเราลองดู
ทำทำทำเปิด
ไม่ได้แข่งงานขึ้นนะ อันนี้นะคะ ส้มตำก็อร่อยอยู่นะคะแต่ว่าอิ่มแล้วก็เลยเหลือเยอะนิดนึงนะคะก็จะลงน้ำนะคะไปนะคะชุดพร้อมแล้วนะคะ
ถอดเลยถอดเลย
บิกินี่พร้อมแล้วนะคะไปเลยนะคะลุกเลยนะคะ
ไปหาได้ลูกพี่เปิ้ลโดนแพ้อย่างเดียว
แต่ว่าแต่ว่า เกิดอาการเรื่องมากนะคะเรื่องมากไม่ไหวเปลี่ยนแพ้อีกแล้วค่ะสู้ สู้ค่ะสู้ชีวิตแดกเพื่อนสู้กลับค่ะ เราจะมาเล่นน้ำนะคะ เราก็พก item เด็ดมาด้วยนะคะ ต้องใช้นะคะ เพราะว่าบำรุงผมค่ะ เดี๋ยวมันตากแดดเดี๋ยวผมเสียนะคะ ที่เห็นผมตรงสวยแบบนี้นะคะ ยาวแบบนี้ใช้นี่ค่ะ ตรงนี้จะโดนแดดเยอะนะคะ แล้วก็ลูบลูบลูบผมมีชั้นเงาไหมคะ
เงา
ทุกคนเห็นไหมคะอันนี้คือ hair essence ผมนะคะ หาซื้อได้เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นนะคะเด้ออยู่หน้าเอ่ยช็อปนะคะ อันนี้ยืนยันเด้อชัวร์แห้งมาก
เขาจะไปออกเลย
เหตุการณ์เพื่อนจะมาดำน้ำดูปะการังนะคะ หนึ่งสองโดด โดดสิ โดด โดดหลักๆ
คือหายเนี่ย มัดผมขึ้นไป
ตอนนี้เราก็เตรียมตัวเล่นน้ำนะคะทุกคน
เขารู้ได้ไงว่าเราเป็นคำแม่แม่เขารู้ได้ไงว่าเราเป็นคำแม่
ว่ากูบ่าวรอปะ
ตูนอ่ะ
รอ
พลาดเลยอันนี้ไม่ได้เกิด
ไม่ได้เกิด
เยอะมาก
ฟันมึงเหี่ยวมันบอ
อยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำ
เหี่ยวมันบอ
อย่าฟังนะ ทุกคนจับจ้องอันนี้ ตัวลอยน้ำไป ที่หามือมาทันเลิก
สาววะ
สำหรับวันนี้นะคะทริปหนึ่งวันกับการมาล่องแพนะคะ ที่ห้วยตาดข่านะคะ อยู่หนองวัวซอเนาะก็จบเป็นที่เท่านี้ทุกคน เพราะว่าหมดเวลาแล้วเราก็จะกลับอุดรแล้วแล้วเราก็เหงาแล้วนะคะกินอะไรหรือว่าจะไปช็อปอะไรนะคะ ติดตามไว้ดีๆเลย